ก็คือการทำงานร่วมกันเป็น ระบบทีมนะครับ หรือรูปแบบทีมหรือทีมเวิร์กนะครับ ซึ่งผู้เรียนได้เรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกันเป็นทีม โดยได้เรียนรู้นิสัยนะครับ พฤติกรรม เรียนรู้ความแตกต่างระหว่างบุคคลนะครับ แล้วก็ได้ทำงานร่วมกันจนประสบความสำเร็จนะครับ ซึ่งขั้นตอนแรกนี้เป็นขั้นตอนแรกในการออกแบบงานกลุ่ม ซึ่งครูผู้สอนกับนักเรียนได้ร่วมมือกันออกแบบนะครับ ในการจะทำผลงานในรายวิชาส22103นะครับ สังคมศึกษานะครับ ซึ่ง ให้ผู้เรียนได้ลงมือทำด้วยตนเองนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของการปฏิบัติงานกลุ่มที่จะช่วยให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนแรกนะครับ ผู้เรียนก็จะร่างรูปแบบนะครับ บูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โดยทำเป็นรูปทรงเรขาคณิต เสร็จแล้วพอเรียบร้อยแล้วก็จะ นำเอาเนื้อหาเรื่องที่เรียนนะครับ ที่จะไปสืบค้น มา ใส่ไว้ใน ชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ